เดี๋ยวนะ
มาฮะผู้จัดการว่าไงฮะ
เดี๋ยวโอ๊ย วันนี้ค่ะรอบ speech พี่ณวัฒน์เป็นไงบ้าง น้องๆแบบ
ก็ เอาจริงๆแล้วก็ก็ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ ว่าหลายๆคนเก่งก็ยังคงความเก่งอยู่ แต่ก็มีหลายคนที่เออเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเขาแต่มาเห็นในรอบ speech เสียดายที่บางคนก็ไม่สามารถจะผ่านเข้ามารอบ ยี่สิบ ทั้งนั้นที่ก็ก็ชอบนะอ่ะอย่างยกตัวอย่างได้เลยอย่างเช่นอ่าอะไรนะฮะอย่างราชบุรีเออราชบุรีเข้าอย่างนครปฐมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งมันสูสีกันแล้วก็รอบ ยี่สิบ เหลือ สิบ นั่นก็คือดวงด้วยนะฮะดวงด้วยหนองคายเราก็ยังชอบ แต่ก็ไม่สามารถผ่านขึ้นมาได้ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ารอบนี้เป็นเพียงแค่การที่ส่ง message หรือการใช้สมอง หรือเรามาทดสอบ brain นะฮะแล้วก็สำหรับคำถามทั้งหมดเนี่ยน้องไม่รู้มาก่อนจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ลุ้นนะ โดยเฉพาะคนที่มีแฟนคลับเยอะๆ ว่าจะมาปล่อยไก่อะไรแถวนี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยเปลี่ยน <coughs> กลายเป็นคำถาม ยี่สิบ คำถามให้ battle กัน ซึ่งน้องก็มารู้เอาหน้างานเหมือนกัน
คำถามเรามียากกว่านี้อีกไหมพี่ณวัฒน์อันนี้คือแบบ
อันนี้เป็นคำถามเขาจริงๆแล้ววัฒนธรรมของ
แค่ส่ง
Universe เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันอาจจะไม่โหดเท่าแกรนนะฮะถ้าแกรนก็คงจะแบบฟาดกันไปแล้วนะฮะความสุภาพก็จะลดลง เพราะฉะนั้น Universe ก็เลยแบบละมุนละม่อมนะฮะฟังแล้วมันแบบเออแบบฮิวฮิวสบายสบายใจไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบโหดร้ายจนเกินไปนะฮะซึ่งน้องๆก็ทำได้ดีครับ
มีจังหวัดไหนเปลี่ยนแปลงตัวเองจนบอสแบบว้าวบ้างครับ
จังหวัดไหนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
เกินคาด
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ เอาจริงๆแล้วถ้าโดย personality ส่วนรวมนะฮะวันนี้คนที่พูดเก่ง ต้องยอมรับว่าเก่งนะฮะอย่างเช่นสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
ผมคิดว่าสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาเป็นนักพูดนะฮะแล้วผมดูจาก body language ผมดูจากการ eye contact ผมดูจากการ move face move หน้าไปมาของเขาเนี่ย เขามีวิชาเขาถึงทำได้ แล้วเวฟในการพูดมีขึ้นมีลง แล้วก็มี หยุดเพื่อให้ทุกคนคิดตาม ผมว่าในวันนี้เนี่ยถ้าให้หนึ่งในคนที่พูดดีที่สุด ไม่รู้จะรอดไปถึงวันสุดท้ายหรือไม่ก็คือสุราษฎร์ธานี อันนี้เราต้องยอมรับ นะฮะสำหรับในการพูดกันในวันนี้นะครับ แต่หลายๆคนก็พูดได้ดีครับ ตัวเต็งก็ยังพูดได้ดี ถือว่าเป็นการเผชิญหน้าปัญหาเฉพาะหน้าแล้วสามารถไหลไปได้ครับผมอย่างอย่างสระบุรีก็ต้องก็ต้องชมเขาด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาสามารถเอาคำถามเข้ามาสู่เรื่องราวส่วนตัวเขาได้ไว นะครับบังเอิญว่าเป็นโชคของเขาด้วยเปล่า ที่เขาไปมาในเรื่องนี้พอดี มันก็เลยดึงปุ๊บเข้ามาหาตัวเขา มันก็เลยเป็นรูปธรรมมากขึ้น และการที่เขาไม่ dead air ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเป็น message ที่ส่งออกไปแล้วมันสมบูรณ์ นะฮะส่วนอีกหลายๆคนผมว่าก็ก็ก็ดีนะฮะก็ดีกว่ากว่ากว่าที่เราคิดนะฮะบางคนก็อาจจะไม่ขาดอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางคนอาจจะไม่ขาดนะฮะก็เสียดายนะครับที่ไม่สามารถจะสิบคนสิบคนสุดท้ายนี้เราจะมาแข่งกันต่อในช่วงเก็บตัวที่อยู่ด้วยกัน นะฮะอีกหลายแมตช์นะฮะเพื่อที่จะคัดออกไปเรื่อยๆคัดออกไปเรื่อยๆจนเหลือคนสุดท้ายคนสุดท้ายจะได้ หนึ่งแสน บาทและเข้ารอบในตำแหน่งพิเศษอัตโนมัติสิบแปดคนสุดท้ายจากเจ็ดสิบเจ็ดคนครับ
แต่โดยรวมวันนี้นางงามทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับในสายตาบอสทั้งเจ็ดสิบเจ็ด
พัฒนาขึ้นไหมคะ
ผม ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปก็คือเราจะเคี่ยวเรื่องของบุคลิกภาพนะฮะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี้สื่ออาจจะมาทีหลังคุณณวัฒน์ก็เทศนาไปเยอะอยู่นะครับก็คือเดินให้มันดูดีหน่อยนะฮะรู้ว่าทุกคนนอนน้อยนะฮะบอสก็นอนน้อยตีสองยังตัด วี ที อาร์ กันอยู่เลยนะฮะแต่เราต้องมีสปิริตเพราะงานมันไม่ได้จัดทุกวันพลังต้องมาเดินต้องตรงเพราะเราจะเป็น inspire คนอื่นให้แรงบันดาลใจคนอื่นแต่เราเดินง่อมไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็การ on time ตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญเราไม่อยากให้ใคร delay แม้กระทั่งสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับซึ่งมันไม่มีข้ออ้างหรอกในโลกใบนี้นะถ้าเราอ้างอ้างได้ทุกวันนะรถติดฝนตกประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้ดีนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ถามว่าดีขึ้นไหมผมว่าหลายคนมีใจนักสู้นะครับเพราะว่าหลายคนก็รู้ว่าโอ้ตายแล้วตัวเต็งก็ยังคงอยู่ข้างบนข้างล่างจะขึ้นไปยังไงทำไปวันๆหนึ่งก็คงไม่มีความสำเร็จหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนคิดแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะวันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าเออหลายคนก็พยายามดันเพดานขึ้นมาไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยแล้วก็สามารถที่จะแบบทำให้หลายคนทางบ้านรู้สึกชอบมากขึ้นครับ
เดือนหน้าค่ะ จะเข้าสู่การเก็บตัว
ครับก็แน่นอนครับวันที่สองนี้นะฮะสองสามนี้ก็เจอกันเรียบร้อยแล้วก็ เรียนเชิญพี่ๆไปภูเก็ตด้วยกันด้วยนะฮะเราก็จะไปอยู่ภูเก็ตกัน เจ็ดแปด วันเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับแล้วก็ไปที่นั่นเราก็จะมีทุกทุกวันมีการแข่งขันนะฮะแต่ว่าสถานที่ในการแข่งขันที่ตอนแรกเนี่ยที่บอกไว้เป็น สี่พัน ที่นั่งนะฮะต้องขออนุญาตแจ้งอย่างเป็นทางการตรงนี้เลยก็ได้นะเพราะทางเจ้าภาพเขาเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็น convention exhibition hall อะไรสักอย่างบังเอิญว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาขอพื้นที่ สี่พัน ที่นั่งนำมาใช้ ชั่วคราวคืนเนื่องจากมีการย้ายการกีฬาย้ายการประกวดแข่งขันกีฬาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แต่ทุกอย่างก็ยังคงตารางเดิมเพียงแต่ว่าพื้นที่เปลี่ยนเป็นที่ใหม่เท่านั้นเองครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับ
ความพร้อมของพี่ณวัฒน์ในการจัดการประกวดก็คือเอาให้ถูกใจแฟนๆนางงามมากที่สุดใช่ไหมครับ
ถูกใจนางงามแฟนๆนางงามก็คือส่วนหนึ่งนะฮะผมผมว่าน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องยอมรับครับว่า New Era ของเราก็จะต้องมีส่วนอื่นมาผสมด้วยนะครับธุรกิจเราก็ต้องทำนะฮะแล้วก็เรื่องของการ call out เราก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในยุคเก่าๆนะฮะก็ก็หลายคนก็อาจจะ play safe นางงามสไตล์เก่าก็คือ เออฉันไม่พูดหรอกนะฮะพูดไป นะฮะเดี๋ยวเสียผลประโยชน์ พูดไปเดี๋ยวจะเอ่อเข้าตัวพูดไปเดี๋ยวจะถูกต่างชาติเขาด่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าสำหรับ MGI นะภายใต้ Miss Grand Thailand Miss Universe Thailand ของเราไม่ได้กลัวเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราจะสามารถเอามาคำนวณรวมกันได้นะครับว่าใครควรจะเป็นตัวแทน Miss Universe Thailand ในนามองค์กร MGI ของเราครับ
อันนี้พี่ว่าอยากให้นางงามมีใช่ไหมคะส่วนเนี้ย
อะไรนะฮะ
พี่ว่าอยากให้นางงามมีส่วนนี้ด้วยใช่ไหมการความกล้าหาญในการ
อ๋อมีครับต้องมีเพราะเราอยู่ในโลกปัจจุบันอยู่แล้ว
call out ในการ
โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีความขัดแย้งนะฮะองค์กรของเราไม่ว่าจะเวที Grand หรือ Universe ของเราก็พูดชัดเจนแล้วก็ call out ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าเราเกิดมาแล้วแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
เราหากินอยู่ที่นี่รวยก็เพราะที่นี่ แล้วทุกคนมีชีวิตมีวิญญาณ มีหน้ามีตาในสังคม มีเสียงที่ใหญ่กว่าคนอื่น แล้วทำไมทำไมถึงไม่พูด ผมว่าอันนี้มันต้องไปถามคนที่เขาไม่พูดนะฮะเพราะว่าอย่างสมมุติเกิดเหตุที่นู่น เกิดเหตุที่นี่ เลบานอนฮะอิหร่านที่ก็ตีกันทุกอย่าง ผมเห็นทุกคนเลย เอาซีน pray for Iran pray for Palestine pray for อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด แต่ประเทศไทยตูมตูมตูมตายตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน ไม่ pray for Thailand เลยนะฮะไม่ pray เลย เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากผมบอกนี่คือเรื่องของจริตคนไทยที่แปลกนะฮะแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าประเทศไทยเราจะก้าวพ้น และจะไปสู่ความรักชาติจริง ๆ เหมือนประเทศอื่นที่เราเห็นแล้วเราอยากอิจฉาเขาเนี่ยมันต้องเริ่มจากเราทุกคน ถ้าเราเนี่ยไม่ทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอยู่ในโลกสวย คอยออกเสียงนะฮะเปล่าๆให้กับคนอื่น แต่พอเวลาเรื่องของเราเราไม่คุ้มครองของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แต่ก็เคารพนะครับ
เพราะอย่าง
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะฮะเพราะฉะนั้นเเราก็เต็มที่ในบริบทของเรา
อย่างตอนนี้ทางพี่ณวัฒน์กับมิสแกรนด์กัมพูชาก็ไฟกันหลายรอบแล้ว